ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
คลิกเซลมอนซีโร่เซิร์ฟเวอร์ Minecraft โปเกมอนสุดมัน คนเยอะ กิจกรรมเพียบ แถมยังมีไอเทมแฟชั่น โปเกมอนในตำนานและ skin เจ๋งๆ และยังมีระบบน่าสนใจอย่างระบบจัด ranking นี่อย่ามัวแต่ฟังสิ ลองโหลดมาไต่ rank กับเพื่อนๆกัน ลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อยาฮู
โอเค ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ซ่องฟากซี่เนาะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในมอดของคิเมซุโนเยบะหรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองเนาะยาฮู ก็คือตอนนี้เราอยู่ในใจกลางเมือง เอ่อบ่เป็นเมืองมันเป็นใจกลางเอ่อหมู่บ้านที่อยู่ในมอดของคิเมซุนั่นเองเนาะ นี่คือเขาก็เห็นมาหลายคลิปแล้วแหละ นี่มันจะเป็นบ้านไม้แบบจังซี่จังซูนจังซี่จังเซินจังซั่นแล้วก็มีบ้านแบบเอสกิโม เอสกิโมแล้วประตูอ่ะนี่นี่ นี่โอ้ยมีชาวบ้านนอนอยู่ทุกคน แล้วใครมันปิดเปิดปิดเปิดเฮ้ยใครทำไร เฮ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ยหรือว่ามันอากาศหนาวเย็นแล้วลมพัดหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูบ้านนี้กันก่อนดีกว่า เอ้ยมีเขาอยู่กันสองคนวะ <laughs> อะไรวะก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ว่าถ้าเรามามอดนี้ก็คือแบบว่าเราต้องมาสุ่มกันตามเคยนะคะ ว่าเราจะมาเจอใครจะเจอเสาหลักเจออสูรหรือว่าจะเจอแบบบุคคลที่สำคัญของเรื่องนะคะ ซึ่งเราก็มาลุ้นกันดูดีกว่าและเอ้ยมีกล่องด้วย มีอัน potato ปาเตตู้แล้วขอขนมปังแล้วกันสัก สักสี่อันแล้วกันเดี๋ยวเหลือไว้ให้อันหนึ่งฮะเฮ้ยนี่ยาอะไรอะ อะไร night vision เนาะ night vision ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งว่าตอนนี้มันก็สว่างอยู่นะเพราะว่าหวานปรับแบบ brightness แบบ เอ่อเยอะอยู่พอสมควรเอ้ยมันขุดไม่ได้เออ เฮ้ยเนื้อหมูแล้วใครมันมาตีอะไรวะทุกคนคิดว่าแบบคลิปนี้เราจะเจอใครอ่ะคือหวานอยากรู้ว่าทุกคนแบบว่าอยากเจอใครก็แบบคอมเมนต์มานะเผื่อแบบคนที่ทุกคนสนใจอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ออกคลิปอะไรเงี้ยซึ่งวันนี้นะคะเราแบบว่าไม่ได้มาเอาชีวิตรอดแบบสร้างบงสร้างบ้านนะเราจะแบบอ่ะรอรอดูเลยแล้วกันว่าใครจะมาหาเราเพราะแบบปกติเขาต้องมาหาเราอยู่แล้วอ่ะเออทุกคนเราไม่ต้องไปสร้างบงสร้างบ้านให้เสียเวลารอเขามาหาแบบสวยๆเลย เฮ้ยนั่นทันจิโร่ ไอ้ตีอะไรอีกแล้ววะโมโหแล้วนะ เฮ้ยอีกานี่ก็ยังอยู่คงอยู่กับเรานะคะไม่หายไปไหนเฮ้ยหมู เนื้อหมูเนื้อหมูป่าด้วยเฮ้ยอันนี้ก็มีเอ้าทำไมมันวนไปวนมาอยู่ที่เดิม เนื้อหมูป่า ไงไงโอ้แล้วมันเป็นทางยาวเลยวะทันจิโร่อะทันจิโร่ เฮ้ยอะไรอะไฟไหม้เหรอ ไฟไหม้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูใกล้ๆเดี๋ยวขอเก็บหมูก่อน เรื่องกินคือเรื่องสำคัญนะทุกคนค่ะเฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะ ไฟ อะไรอ่ะโอ้เร็วมากทุกคนดูไม่ทัน เฮ้ยเขากำลังเต้นคางูระแดนแน่เลย เฮ้ยทุกคนอะไรเนี่ยเราเราแอบดูดิไม่แอบแอบแอบดูแอบดู แอบดูอย่างนี้ก็ได้เขาไม่เห็นหรอก เนี่ยเนี่ยทุกคนเขากำลังฟันดาบอยู่เอ้ยอะไรวะ เนี่ยทุกคนโอ้โหดูดิ เฮ้ยมันเหมือนแบบฉากฉากหนึ่งในเรื่องแบบดาบพิฆาตอสูรที่แบบทันจิโร่นึกภาพเลยอะ เนี่ยที่แบบมีแบบคนเต้นคางูระแดนอยู่ตรงเนี้ย แต่ทำไมมันโหดขนาดนี้วะเนี่ยนั่นไงนั่นไง เฮ้ยนั่นมันเฮ้ยนั่นสกิคุนิโยริจินี่ใช่ไหมเราอย่าไปกวนเขาเลยดีกว่าเรา ปล่อยเขาไป เราปล่อยเขาไปดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอแกล้งอ้าว เอาตื่นแล้วสังงั้นว่าจะไปว่าจะไปอุดประตูซะ สวัสดีค่ะคุณโยริอิจิหวันจำได้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนอะไรวะเป็นอดีตเสาหลัก อดีตเสาหลักอะไรนะ ตะวันเหรอ น่าจะน่าจะใช่นะ แต่ว่า เขา มาอยู่นี่ได้ไงเขามาอยู่นี่ได้ไง เออเออสวัสดีค่ะคุณอ้าวคุณปักป้ายด้วยโหโหเป็นอดีตเสาหลักตะวันนะคะทุกคนแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าคิดค้นแบบปานอะไรอย่างงี้ด้วยมาเจอคนที่สำคัญจริงๆแม่สาวน้อยชอบฉันเหรอมาแอบดูด้วย เออ ชอบก็ได้ค่ะแบบว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากๆเลยค่ะแต่ว่าถึงจะไม่ค่อยรู้เรื่องแบบอะไรเกี่ยวกับคุณก็เถอะ ไม่รู้เรื่องปานไม่รู้เรื่องอะไรเลยรู้แค่ชื่ออย่างเดียวแล้วก็รู้แค่ว่าเป็นคนคิดค้นปานแค่นั้นค่ะมานอนบ้านฉันไหมเอออย่าเลยดีกว่าค่ะเพราะว่าบ้านคุณก็มีแค่เตียงเดียวแล้วก็มันก็คับแคบด้วยให้คุณ อยู่คนเดียวจะดีกว่าค่ะ แค่แค่อยากมาดูเฉยๆว่าคุณแบบว่าใช้ปานอะไรบ้างก็แค่นั้นค่ะ มีอีกเตียงเดี๋ยวหาให้โอ้โหโอ้ยหนูเกรงใจค่ะหนูขอมายืนดูเฉยๆก็ได้ค่ะ โอ้ยคนเขาทำไมเขาเป็นคนใจดีอย่างเงี้ย ส่วนแบบดูอนิเมะมาเขาไม่ได้หวานไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเขาเลยเอาจริงๆเออขอบขอบคุณค่ะ โอ้เกรงใจมากเลย เออ เกรงใจค่ะ ไม่ไม่เป็นไรจริงๆหรอคะต้องการอะไรบอกได้นะอยากเห็นท่าที่คุณแบบใช้ เต้นเมื่อกี้อะที่คางูระแดนนะคะ คือมันดูเท่มากๆเลยแล้วคุณก็แบบเร็วแล้วก็โดดสูงมากอยากเห็นอีกค่ะโอ้ทุกคนดาบโคตรสวย ดาบโคตรสวย ดาบแดงแจ๋เลยอะแล้วด้ามจับก็เป็นสีทองด้วยดูดิ โอ้เนี่ยมันเป็นเหมือนกังหันเลยเหมือนเหมือนท่าอะไรวะกังหันน้ำอะไรของทันจิโร่อะหวานจำท่าไม่ได้นะทุกคนแต่หวาน จำแบบจำท่าได้แต่จำชื่อไม่ได้นั่นแหละเดี๋ยวเราดูต่อเลย โอ้ เฮ้ยโดดโคตรสูง ผมไม่แปลกเลยทุกคนที่เขาจะโหดขนาดนี้เพราะเขาแบบเป็นบุคคลที่สำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องนักล่าอสูรนะทุกคน อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันหัวมังกรเหรอ หัวมังกรจริงด้วย โอ้ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับคนนี้นะคะทุกคนหวานจะแบบว่าไม่พูดอะไรเยอะนะคะเดี๋ยวน้องๆจะหาว่าเป็นการสปอยอีกแล้วก็หวานไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับเขาเท่าไหร่ เอาเป็นว่า รู้เท่าไหร่ก็จะพูดเท่านั้นแล้วกันนะคะ โอ้ทุกคนดูดิโคตรโหด เอ้ยเดี๋ยวทำไมคุณโหดได้ขนาดนี้วะเนี่ยคือแบบรู้ว่าโหดแต่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้อ่ะ โอ้ทุกคนดูดิโอ้โชว์รัวๆเลย โอ้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคนเหมือนดอกไม้ไฟเลย โอ้ยโคตรสวย เหมือนดอกไม้ไฟเลยเนี่ยเนี่ยดูสิ อุ้ยเขาเสียงเขาวับเหมือนแบบ Enderman เลย เนี่ยเนี่ยเสียงวับเหมือน Enderman เลยโหดมาก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคือแบบ อะไรวะเนี่ยซึ่งถ้าทุกคนรู้แบบเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวกับโยริจิก็คอมเมนต์มาได้นะแต่ว่าอย่าลืมเขียนคำเตือนด้วยนะคะว่ามันมีการสปอยเพราะว่าบางคนที่เขายังไม่รู้เขาแบบยังไม่อยากรู้นะเพราะแบบเขาจะไปดูรอดูแบบอนิเมะทีเดียวถือว่าหวานเตือนแล้วนะ โอ๊ยโอ้ยเจ็บ ฉันก็อายุเยอะ ละแต่ยังไม่มีแฟนเลย อ๋อนี่คือคุณอายุเยอะแล้วเหรอนึกว่าคุณแบบว่าอยู่ในวัยหนุ่มซะอีกนะ เพราะว่าเห็นตอนที่คุณแบบแก่ชราคุณเป็นตอนผมยาว คนเฮ้ยนั่นใครอะเมื่อกี้เขาใช้หัวมังกรด้วย หรือว่ามันเป็นท่าปกติของนักล่าอสูรเนาะแปดสิบแล้วคุณอายุแปดสิบแล้วหน้าคุณดูเด็กมากเลย เฮ้ย skeleton ขี่แมงมุม ไปไปทุกคนไปนอนนอนก็ได้ค่ะนอนก็ได้ปะโถ อ้าวคุณโยริจิมานอนเซ เฮ้ยเฮ้ยคุณคุณทำอะไรอ่ะ ทำไมคุณไม่นอน ทำไมคุณไม่นอนล่ะคุณมา เบียดทำไม คุณหนาวหรือไง ดมกลิ่นดมกลิ่นอะไรเล่า หนูไม่ได้ตดซะหน่อยจะมาดมกลิ่นทำไมเร็วรีบนอนเร็วจะได้เช้าอสูรจะได้หมด เออก็แค่นี้นอนยากนอนเย็นอายุแปดสิบแล้วก็ต้องแบบไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงสิ ฮะอะไรนะ อีที่อะไรนะ ที่ดินหรือเปล่าอ๋อที่ดิน อยากมีลูก เออคุณอายุแปดสิบแล้วคุณก็น่าจะมีภรรยาแล้วก็มีลูกได้แล้วนะคะให้ให้ดิฉันหาช่วยไหมคะแบบผู้หญิงอะไรเงี้ย เจอแล้วอยู่ตรงหน้าไงเออไม่ดีกว่าค่ะโอ้โหดอกไม้ให้ด้วยเย็ดเค โยริจิกำลังจีบฉันทุกคนเออไม่เป็นไรค่ะคุณโยริจิฉันนับถือคุณแบบว่าเป็นไอดอลเฉยๆค่ะไอดอลไอดอลนะคะไม่ใช่ไอดอล โอ้ไม่ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะปักให้รอบๆแล้วกันอ่าสวยงาม ถ้ามันเป็นสีม่วงนะมันจะเหมือนดอกฟูจิเลยทุกคน นี่นี่เอาเรารอบๆเลยทุกคนจะได้สวยๆนะ เวลาแบบว่าซ้อมอะไรเงี้ยจะได้แบบไม่เหงาจะได้แบบเออมีอะไรให้คอยมอง นี่สวยเลย นี่สวยเลย เดี๋ยวลืมวางตรงนี้ อ๋อ เอายังไม่ได้อ่านเลย เธอจะกลับบ้านตอนไหน เดี๋ยวอีกสักประมาณอีกสองสามนาทีก็จะกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ บ้านก็อยู่ตรงโน้น อยู่ตรงหมู่บ้านนู้น หรืออยากอยู่เป็นเมียฉัน <laughs> อ๋อ ไม่ดีกว่าค่ะ คือหนูไม่ได้มีรสนิยมในแบบว่าอะไรอย่างนั้น หนูว่าคุณตั้งใจฝึกดาบดีกว่านะ คุณจะได้ปกป้องหมู่บ้านได้ หน้าหมู่บ้านฉันอยู่ตรงนั้นเอง เฮ้ย ไฟไหม้ ไฟไหม้ดอกไม้ ตกใจหมดเลย ขอกอดหน่อย อ๋อ ก็กอดเฉยๆก็ได้ค่ะ ถือว่าเป็นการกอดไอดอลแล้วกัน อ่า อะไรเงี้ย อืม เอ่อ งั้นก็ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ให้นอนด้วย อ่ะ หนูเอาเนื้อให้คุณเอาไว้แล้วกันเผื่อคุณแบบว่าหิวตอนซ้อมอะไรอย่างงี้ งั้นขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณไม่ต้องตามตูดมาเลย เอ้ย ขอกลับก่อนแล้วกัน <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้หวาน แล้วก็คุณโยริอิจิด้วยนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรหรือว่าอยากเจอใครก็คอมเมนต์มาบอกเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย